แต่ยังจะเข้าบ้านง่ายไหมเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าไปแล้วประกอบรถปุ๊บ หาท่อมาใส่ให้ใต้เนี่ย
ก็หมายถึงว่าจะไปตอนนี้ไหม จะเข้าไปจะเข้าไปเลยไหมหรือยังไง ถ้ายังไม่เข้าไปเขาก็จะยังไม่ออกมานะ
แล้วแต่
น่ะ ตอบกูดีมาก
อันนี้ ฝา Honda เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
อันนั้นชุดแหวน
โอ้ชุดแหวน อันนี้เดี๋ยวเสื้อพร้อมลูก ลูกเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสอง
ห้าสอง ตอนนี้กำลังเปิด
ช่างบ้านๆครับ งัดเองทำเองครับ
ช่างต้าครับผมช่างต้าติดต่อมาได้ครับใครสนใจทำ
ร้อยสิบ
เครื่อง
ร้อยสิบเท่านั้น
<laughs> ร้อยสิบเท่านั้น
ใช่นอนเอง
ร้อยสิบเท่านั้นครับ พังเองซ่อมเองครับ
พังเองซ่อมเอง ท่อรถหาย จะเอาท่อตรงไหนมาใส่เนี่ย
ท่อรถอยู่กับอีกคันนึงครับท่อรถ
พ่อมึงกว่าจะมาเนี่ย ดูลูกกับผมดูลูกนี่ ซื้อใหม่มาเลยครับลูก
เอาตามมันแถมลูกมาให้ละ
แถมลูกควันพร้อมลูก
ขวานพร้อมลูก อันนี้ก็เป็นชุดแหวน
มันบลบวาล์วให้มัน
นึกว่าหัวนู้นอ่ะ
มันบลบวาล์วมาให้เนี่ย
อ้าวแล้วเราทำไงทีเนี้ย
จะลองใส่ดูก่อนมันจะเคกบ่
เอามันไม่ได้หลบมาให้นะ
บัว
เอาเราก็บอกหลบวาด้วยไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ งั้นเราก็ต้องลองดูก่อนว่ามัน
ว่าลูกมันจะเคกบ่
อืม ถ้ามันอันนี้เราก็หาวิธีหลบเอง หลบวาล์วก็
ไม่มีเครื่องมือนี่ครับ
ทำไงบ้างช่าง วิธีหลบวาล์ว
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดคนรวยเขาก็จะเข้าลงกลึง
อืม
แต่ถ้าเกิดคนจนเขาก็จะเอา สว่านแล้วก็ ใส่หัวเกียร์
เออสว่านเรามีวบด บ่มี ลงกลึงนี่ประมาณเท่าไหร่วะน่ะ
บ่เกินร้อย
อ๋องั้นนี่ไงไอ้ ไอ้ร้านอันเนี้ยไอ้ร้านที่มันขายเครื่องตัดหญ้าน่ะมันมีตัวกลึงอยู่มันใช่ไหม เห็นเครื่องกลึงอยู่ ลองไปถามมันดูก่อนดิ
กึงอันนั้นมันกึงรถยนต์
ฮะเฮ้ยเครื่องตัดหญ้ามันเสื้อสูบ พวกสองทีพวกอันนี้แหละ ลองไปถามมันดูก่อนว่ามันรับกลึงไหม
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีเครื่องกลึงมันก็น่าจะรับอยู่
ถ้ามันบ่รับเราก็ไปบ้านโคก ช่างเกมอะ มีใช่ป่าวะช่างเกมอะ เออ ต้องไปถามแกดูว่าแกจะเอาเท่าไหร่ ค่ากลึง ลองดูก่อน เฮ้ยบ่มีท่อบ่มีบ่มีท่อนี่มันสตาร์ทติดบ่วะ
ติด
<laughs> ต้องลองต้องลอง อืมออกมาแล้ว
เปลี่ยนโปรแกรม
เปลี่ยนประเกนเลย อันนี้น้ำมันเครื่อง สี่ ที สี่ ที นี่ใช้อะไรได้มั่งเนี่ย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยสิบร้อยยี่สิบห้ารถสี่จังหวะ
โซนิกใช้ได้บ่
ใส่ได้
เออบอ
ใส่ไม่ได้แต่สองจังหวะ
สองจังหวะนี้ไอ้พวกรถ อันนี้ว่ารถไอ้ของไอ้มดนะ โอ้ นี่ เบลในตำนาน <laughs> สตาร์ทติดไหมคันเนี้ย ถามเจ้าของกันสตาร์ทติดไหม
ติดครับ
เจ้าของนี่เสียโบ๊ททรงผมเราไปตัดมั้งนะทรงผมเราอะดูสภาพ อือหือ
รถมันแรงเกินครับรถมันแรงแซงทางโค้ง
เอฟ ซี ถามหานะเราเนี่ย
ดังอยู่แล้วครับ
สองชั่วโมงจะเสร็จหมดเนี่ย
นั่นน่ะสิ โนต้ามันพ่วงไฟอะไรบ้างอย่างนี้ไฟ ไฟเลน
แกะยากว่ะมีดเราอยู่ไหนวะพี่บูธ
เอามึงเอามีดอะไรไปไว้ไหน ใช้อะไร อุปกรณ์แม่งก็ไม่ครบอีก ร้านก็ไม่เปิดอีก เอ้ยงานนี่อะ ใช้อะไรเท่าใช้ ใช้สิ่งที่มีนี่แหละ
สิ่งไหนใช้ได้ก็เอาสิ่งนั้นนะครับ
อันนี้กรรไกรนี่วะกรรไกรพอได้แล้วแกวะ
ช่างมันบ้านไม่ต้องเอาอะไรมากครับ
ใช่ ช่างมันบ้าน อืม อันนี้คือตัวปิดมันใช่ไหม
โปรแกรม
ของเดิมมัน
โปรแกรม
กล่อง กล่องลูกอะ
ของลูก
ผมเอารูปมาให้ดูดีกว่า
มีแต่ของใหม่เลยนะเว้ย แหวนก็ใหม่
หัวแบบโอ้ยหัวงงเลย
standard
นี่ไง วาวนะ โอ้หนักกว่าวะ มันวาว
เอาเดิม
จะเก่งอะไรนักหนาเดิมๆคว้านเสื้อนี่ก็ แรงละ
สองจุดศูนย์ศูนย์
โซลาริน
อะไรมันจะแกะยากขนาดนี้
ของมันเก่า ต้องทำใจ บโซนิกนี่เราไปหาประมูลขายมาแล้วแต่งเสร็จแล้วอะ เริ่มจากคันขาวกันเลย เริ่มประมูล <laughs> จะมีคนมาซื้อวะ
แล้วครับ ต่อไปก็จะแกะประกอบแล้วนะครับ
หลังจากที่เราขูดตัวรองปกรีน เราก็จะเริ่มแกะปกรีนติดเลยนะครับ ของเวฟร้อยสิบไอ
ลูกสูบเหม็นน้ำมันไหม
ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะเขาใช้น้ำมันก๊าซนะ
อย่าไปดมเล่นด้วย
ลูกแต่งพ่อขับตำรวจจับแม่จ่ายครับ
ตามนั้น สโลแกน
เหมือนวันนี้
<laughs> ลูกแต่ง พ่อแม่งเสือกมาจับ
ลูกแต่งพ่อขับ ตำรวจจับแม่จ่าย
แม่จ่าย อันนี้คือสายยากที่สุดในโลก
ฟันเฟือง
อืม
นี่แหละตรงนี้ใส่ยาก ใช่ประกอบกับตัวเครื่องเลย
โอเคเดินหน้าถอยหลัง
อันนี้ตัวอะไรมัน เนี่ยที่ยังจับอยู่เนี่ย
เกียร์ นะ
เนี่ย
เกียร์ การใส่เกียร์ เป็น
มันเหมือนโซนิกบนบดบ่
ตัวนี้ผมจะไม่แกะนะครับ แกะยากชิบหายแล้วครับ
โซนิกที่ว่ายาก ลองมาแกะหกร้อยสิบนี่ล่ะ
แล้วมาแกะคันนี้สิครับ
ร้อยสิบแม่ง กลไกแม่งโคตรเยอะอะ
มันแกะง่ายนะแต่การใส่มันยากหน่อยนึง
อีกนานนะกว่าจะเสร็จอะดูแล้วอะ ผ่าเครื่องใช่ไหม หลักๆเขาก็เรียกผ่าเครื่องนะใส่ลูกใส่อะไรเนี่ย ใส่แหวน
หาเสร็จแล้วเครื่อง
อันนี้เราเหลือประกอบ